พี่น้องครับ ปืนหรือว่ากัน เขาจะอยู่ข้างๆเราเสมอ ในวันที่เราเดือดร้อน ในวันที่เรานั้นเกิดเหตุฉุกเฉิน กันจะช่วยชีวิตเรา กันเปรียบเสมือนเพื่อนที่อยู่ข้างกายของเราเป็นมิตรแท้ เพราะฉะนั้นนะครับ เราทุกคน ใครมีกันไว้แล้วต้องดูแลรักษาให้ดี
นี่เธอกำลังพูดเรื่องอะไร
ฉันกำลังพูดถึงเรื่องกันที่รักของฉันหยุด อย่าเข้ามา ในกระเป๋าเธอมีอะไรหรือเปล่า
มีอะไร
ก็มีแป้งนะสิ เดี๋ยวแป้งในกระเป๋าเธอจะมาเปี้ยนกันสัน เพราะถ้าเกิดว่าแป้งนั้นมาถือกันสันนะกันสันจะเบิดราคา
นอกจากแป้งแล้ว กันเธอน่ะ ยังกลัวอะไรอีก
กลัวน้ำแข็ง
ทำไม
อ้าว ก็น้ำแข็งภาษาอังกฤษเขาเรียกไอซ์ ทั้งแป้งทั้งน้ำแข็งทั้งไอซ์นี่มันไม่ถือกับกันถ้าเจอกันเมื่อไหร่นะบรรลัยเลย